ดีครับ พบกับคลังเกษตรฟาร์มครับ หลังจากฝนตกนะครับ ไหนเอาดูที่หอยได้กี่ลูกแล้ว
ได้ลูกหนึ่ง
ได้หนึ่งลูก
กำลังหาอยู่
เอาพ่อให้ไปสองลูกแล้วไปไหนแล้ว
แม่เอาไปแล้วหนึ่ง
นะครับ เก็บหอยนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ หอยนาครับ หอยนา นี่บรรยากาศนะครับ อันนี้อยู่ที่บ้านบะว่านะครับ ตำบลบะว่า อำเภออากาศอำนวยครับ เด็กๆ สนุกสนานมากครับ
ดูดอกไม้ดิ
ได้ปูด้วย เอาน้ำใส่ให้มันได้ไหมอ่ะ
ต้นหนาวได้กี่ลูกแล้ว
ยัง
ไม่เอาน้ำใส่เดี๋ยวข้าวหอม มาเดินเลาะเลาะริมริมนี่มันกำลังออก นี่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  มาดู มาดู นี่เจอแล้วครับ เจอแล้ว นี่ครับ เจอแล้ว เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่กำลังจับคู่กันเลย
เอามา ได้สองตัวเลยเหรอ
เนี่ย
อุ้ย ตัวเล็ก
ให้ดู
ได้สี่ตัวแล้วค่ะ
เดินหาเลาะริมน้ำนะครับ
ได้สี่ตัวแล้วค่ะ
หอยมันออกจากเบ้านะครับ ออกจากเบ้า
เบ้าคืออะไรพ่อจ๋า
ออกจากหลุม ออกจากดินน่ะ มันฝนตกมาเริ่มชะมันก็ออกมา
มันออกมาเล่นใช่ไหมคะ
ครับผม เอาเลย ระวัง ระวังเหยียบนะ ระวังเหยียบหินนะ ต้นหนาว ต้นหนาว
นี่ นี่ น้ำใสๆ นี่หาตรงนี้แหละ
มาหาแถวนี้ มาหาแถวนี้
มีอะไรเลยนี่ ต้นหนาวอย่าวิ่ง มันจะหาย
หาไปเรื่อยๆ นะครับ หาไปเรื่อย วันนี้วันแรกครับ ยังไม่ออกเท่าไหร่นะครับ น่าจะออกเย็นนี้ก็เยอะ เพราะน้ำมันเพิ่งมีครับ อันนี้เป็นแต่หอยตาย ไอเด็ก เด็กแสบครับ นี่ฮะ เดินมาเลาะนี่ เดินมาเลาะนี่ อย่าแกล้งกัน อย่าแกล้งกัน ต้นหนาวอย่าแกล้งพี่ เดินไปเรื่อย เดิน ต้นหนาวดู ดู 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 ชอบแกล้งกันทำไม เนี่ยเดิน แล้วก็หาริมน้ำนะครับ ตรงน้ำไหล จะหากินยากแล้วนะครับ หอยนา เพราะว่าทุกวันนี้มันจะเป็นผสม หอยเชอรี่ผสมนะครับ แต่พื้นนี้ไม่ค่อยมี ไม่มีหอยเชอรี่นะครับ นาแปลงนี้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ดู นี่เดินหาดูไป ต้นหนาวเดินค่อยๆ ระวังเหยียบหินนะ มันกำลังเริ่มจะออกนี่
มันมาแล้ว
ต้องเดินวนไปเรื่อยๆ เดินวนกลับไปมันก็เจออีก นู่นลุงโบ้ได้
อะไร
ดอกไม้จังเลย ดอกไม้นี้จังเลย
โอ้ยแม่อย่าพูดร้าย ถ้ามันมีหนอนแม่ต้องกรี๊ดลั่นแน่นอน
ก็มันไม่มีไงมันปลอดภัยไง
หนูยังเห็นหนอนแบบหนอนด้วงหนอนแก้วตัวอวบอยู่เลย
อันนี้คือดอกอะไร
ไม่รู้
นะครับ ดูได้กี่ลูกแล้วครับ
หอม ได้สี่
ได้กินแรงไหมวันนี้
ได้ห้าลูก
ได้ห้าลูกแต่ว่ากรีดลั่นบ้านเลยลั่นป่าเลยแค่นี้ก็ดีแล้วล่ะ
ไปหาต่อไปหาต่อเร็วๆ
ไป ดูลุงโบ้ได้ไหมแค่นี้แหละครับ